สวัสดีค่ะ ดรสุดาวดี ยะสกะค่ะ จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ในส่วนของทุ่นเก็บตัวอย่างน้ำอัจฉริยะสำหรับตรวจสอบคุณภาพน้ำสำหรับการเก็บตัวอย่างแบบผสมนะคะนี่ก็เป็นนวัตกรรมค่ะที่คิดค้นเนื่องจากว่าการตรวจสอบคุณภาพน้ำนะคะเป็นขั้นตอนสำคัญมากเลยในเรื่องของการดูแลนะคะในเรื่องของน้ำต่างๆแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดที่ว่าเครื่องเนี่ยส่วนมากเราจะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะแล้วทีนี้เราก็เลยดัดแปลงนะคะในในส่วนของนำอุปกรณ์นะคะอย่างง่ายที่สามารถที่จะเก็บน้ำได้แล้วก็ป้องกันในเรื่องของอุบัติเหตุได้ด้วยเพราะว่าปกติเราเก็บน้ำเนี่ยเราอย่างเช่นตอนนี้แม่น้ำกกอย่างเงี้ยค่ะที่เชียงรายเนี่ยก็ถ้าสมมติน้ำท่วมหรือว่ามีปริมาณสารเคมีสารพิษรั่วไหลลงในน้ำฉะนั้นถ้าสมมติคนลงไปเก็บเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายได้ฉะนั้นเราก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาโดยการที่เอาทุ่นเนี่ยค่ะ ต่อกับเซ็นเซอร์นะคะแล้วก็ผูกกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้คนไปเก็บละหรือต้องไปพายเรือแบบเก่าจะพายเรือไปเก็บในกลางน้ำนะคะอันนี้เราก็ผูกทุ่นไว้นะคะแล้วก็ ควบคุม control ด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวแล้วก็แบบผสมเนี่ยมันก็คือปกติอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงเราอาจจะตั้งเก็บประมาณหนึ่งชั่วโมงทุกทุกหนึ่งชั่วโมงเราจะเก็บน้ำหนึ่งครั้งฉะนั้นหมายถึงว่าถ้าสมัยก่อนอ่ะเราจะใช้คนเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ความปลอดภัยการนอนอะไรอย่างนี้อีกนะคะแต่ว่าทีเนี้ยพอเรามีทุ่นเสร็จปุ๊บเราตั้งค่าในแอปโทรศัพท์ได้เลยแล้วก็ทุกๆหนึ่งนาทีเราเก็บแค่หนึ่งนาทีน้ำก็คือหนึ่งลิตรได้แล้วแล้วก็จะรันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะฉะนั้นก็จะประหยัดนะคะแล้วก็ในส่วนของ ผลนะคะอันนี้ก็ไปตีพิมพ์ paper แล้วด้วยนะคะก็ลงในวารสารนะคะในส่วนของ ที ซี ไอ หนึ่งนะคะแล้วก็ ผลก็คือไม่แตกต่างกันจากเดิมเพราะว่าลองเอาไปเก็บนี้คือใช้จนเก่าแล้วนะคะก็ไปเก็บอยู่ประมาณแปด แปดแหล่งน้ำนะคะแล้วก็ทำวิจัยออกมานะคะปรากฏว่าผลเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันจากแบบเดิมเนี่ยก็คือไม่มีความแตกต่าง ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือเราก็พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ตอนนี้ก็ไปขอยื่นจดอนุสุทธิบัตรอยู่ค่ะก็กำลังจะแผนพัฒนาต่อไปแล้วก็จะมีในส่วนของ ภายภาคหน้าคิดว่า อาจจะ ในเรื่องของพัฒนาต่างๆนะคะอาจจะมีในส่วนของขวดที่มากขึ้นนะคะที่จะรองรับแล้วก็ในส่วนของการที่ control ได้ในระยะที่ไกลกว่าประมาณนี้ค่ะ
จากเบื้องต้นที่ท่านอาจารย์ได้มีโอกาสไปทดสอบมาอยู่บางส่วนเนี่ยนะครับเราไปทดสอบแหล่งน้ำอะไรยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ อ๋อแหล่งน้ำก็จะมีในส่วนของน้ำน่านนะคะน้ำยมก็คือรุ่มน้ำแถวนี้ค่ะที่ลองเก็บดูแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าพอดีทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องไมโครพลาสติกด้วยเราก็อาจจะต้องในส่วนของพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการเก็บน้ำที่สามารถที่จะไปวิเคราะห์ในส่วนของทางด้านสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการมอนิเตอร์ต่อไปได้ค่ะ
ที่เราไปเก็บน้ำน่านคือเราต้องการจะไปหาคำตอบอะไร
ตรวจวัด ตรวจวัดคุณภาพในส่วนของโลหะหนักนะคะในส่วนของน้ำเสียต่างๆหรือว่าในส่วนของตัวที่มีการปนเปื้อนรั่วไหลฉะนั้นถ้าสมมติมีตรงนั้นคุณภาพน้ำย่ำแย่หรือว่าในส่วนของที่มีผลอย่างเช่นสมมติเชียงรายเนี่ยค่ะเราตรวจสอบว่ามีโลหะเกินมาตรฐานนะหรือว่ามีในส่วนของน้ำที่มีการเ, เกินมาตรฐานเราก็จะได้รู้แล้วก็ระมัดระวังแล้วก็ในส่วนของที่จะ เขาเรียกว่าอพยพหรือว่าในส่วนของการฟื้นฟูน้ำตรงนั้นนะคะเพราะว่าอย่างสมมติน้ำกกที่เชียงรายเนี่ยก็คืออย่างปลาอย่างอะไรเงี้ยระบบนิเวศตรงนั้นเสื่อมโทรมแล้วก็เราจะทำยังไงดีว่าในส่วนของปริมาณสารหนูหรือว่าปริมาณน้ำโลหะหนักที่มันมีการปนเปื้อนเนี่ยตรงนั้นอ่ะมันเกินค่ามาตรฐานแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนด้วย
อืม
ค่ะ
ครับจากที่เราได้มีโอกาสไปลงพื้นที่อย่างเช่นที่แม่น้ำน่านอะไรอย่างเงี้ยครับเราได้มีโอกาสคืนข้อมูลไหมครับว่าเบื้องต้นเราไปตรวจสอบแล้วผลออกมาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยท่านอาจารย์
คืนข้อมูลเนี่ยยังมีมีแค่มีแค่ไปบอกเล่านะคะก็ในส่วนของผลผลน้ำเนี่ยตรวจน้ำก็คือไม่ได้มีค่าเกินมาตรฐานมากนักแต่ว่าทีนี้ในส่วนส่วนตัวเนี่ยเก็บในเรื่องของวิจัยเรื่องอื่นด้วยอย่างไมโครพลาสติกอะค่ะก็จะมีการปนเปื้อนลงสู่ในส่วนของสัตว์น้ำด้วย
อืม อืม
แม้แต่สัตว์ขนาดเล็กนะคะอย่างกุ้ง หอยปลาเจอหมดเลยค่ะก็จะส่วนมากก็จะเป็นพวกไฟเบอร์เส้นใยแล้วก็เป็นโพลิเมอร์ฉะนั้นก็คือตอนนี้ก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับด้านนี้ค่ะการปนเปื้อนในแหล่งน้ำแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโลหะหนักในเรื่องของตัวสารมลพิษอุบัติใหม่พวกตัวที่เป็นยาปฏิชีวนะที่ดื้อยาตอนนี้ก็ก็กำลังที่จะเอามาผนวกนะคะแล้วก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ได้นะคะฉะนั้น
อืม
based on ก็คือตัวน้ำเสียเนี่ยนะคะมันก็จะมีในส่วนของมลพิษทางน้ำค่อนข้างหลากหลายอย่างฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเก็บน้ำแล้ว identify ได้ที่จะจัดการกับปัญหาได้ถูกจุดค่ะ
ครับสำหรับแอปพลิเคชันที่เราพัฒนามาตรงนี้ครับอาจารย์เราได้ทำร่วมกับภาคส่วนไหนบ้างหรือว่าเราพัฒนาในสาขาของเราเองได้เลย
อ๋อ ตามตามจริงก็คืองบเนี่ยมันเป็นงบเบื้องต้นที่ต้องขอขอบคุณคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะที่ให้เบื้องต้นมาอันนี้เป็นงบ ห้าหมื่น นะคะแล้วก็ทีนี้เรามีตัว partner เบื้องต้นที่รู้จักกันกับในส่วนของบริษัทเอกชนที่เป็นเกี่ยวกับวัสดุทางเคมีพวกนี้เราก็เลยคิดว่าน่าจะต่อยอดต่อไปได้ประมาณนี้ค่ะก็เป็นเป็นเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะก็พยายามลองทำดูก่อนค่ะประมาณนั้นค่ะ
ครับเราได้มีโอกาสแบบถ่ายทอดเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้กับน้องๆนิสิตในห้องเรียนของเราได้มากน้อย่แค่ไหน
เอ อยังค่ะเพราะว่าผลงานเนี่ยถ้าสมมติจะต้องไปจดอนุ <laughs> หรือไปจดสิทธิบัตรเนี่ยมันจะต้องเป็นผลงานที่ใหม่ฉะนั้นเราก็จะต้องเก็บความลับไว้ก่อนแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็ตีพิมพ์
อืม
paper เราด้วยก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมุ่งต่อไปก็คือในส่วนของการขยายผลค่ะ